กาลครั้งหนึ่งในป่าใหญ่ มีต้นไม้เล็กๆต้นหนึ่งที่เติบโตอยู่กลางผืนดินที่แห้งแล้งและเต็มไปด้วยหินแข็ง ทุกครั้งที่มันพยายามยื่นรากลงไปหาแหล่งน้ำ รากของมันจะถูกขัดขวางด้วยก้อนหินที่แข็งกระด้าง ต้นไม้น้อยรู้สึกท้อแท้และคิดว่ามันอาจจะไม่มีวันเติบโตได้อย่างต้นไม้ใหญ่ที่อยู่รอบๆ วันหนึ่ง นกตัวหนึ่งบินผ่านมา เห็นต้นไม้น้อยที่ดูเหนื่อยล้าจึงถามว่า เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ต้นไม้น้อยตอบด้วยน้ำเสียงเศร้า ฉันพยายามจะเติบโต แต่ดินที่นี่แข็งเกินไป และฉันไม่สามารถหยั่งรากลึกลงไปได้ นกหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า เจ้าเคยสังเกตไหมว่าต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางลมพายุที่เคยผ่านอุปสรรคมาก่อน เจ้าอยากจะยิ่งใหญ่แบบนั้นหรือเปล่า ต้นไม้ตอบทันที แน่นอน ฉันอยากยืนหยัดได้อย่างต้นไม้ใหญ่ นกจึงพูดต่อ ถ้าเช่นนั้น อย่ามองว่าหินแข็งเป็นศัตรู แต่มองว่ามันคือบททดสอบ เจ้าต้องอดทน พยายามหาช่องว่าง และหยั่งรากลึกลงไปเรื่อยๆ เมื่อเจ้าผ่านไปได้ รากของเจ้าจะแข็งแรงกว่าที่เคย คำพูดของนกทำให้ต้นไม้น้อยเริ่มมีความหวัง มันตั้งใจใหม่ และพยายามหยั่งรากไปในทิศทางที่ต่างออกไป เจาะผ่านก้อนหินเล็กๆ และเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม ผ่านไปหลายปี ต้นไม้น้อยที่เคยอ่อนแอ กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแกร่ง รากของมันยึดแน่นกับผืนดิน ไม่หวั่นไหวต่อพายุที่รุนแรง หรือความแห้งแล้ง และต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ต้นไม้อื่นๆ ในป่าที่กำลังเผชิญปัญหาเหมือนกับที่มันเคยเจอ นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้เรารู้ว่า ทุกปัญหาในชีวิตคือบททดสอบที่ช่วยให้เราเติบโตขึ้น แข็งแกร่งขึ้น เมื่อเราก้าวข้ามอุปสรรคได้ เราจะกลายเป็นคนที่มีความสามารถ และมีคุณค่ามากขึ้นกว่าที่เคยคิดไว้อีกค่ะ